หาหลงมา หลงมานี่มา บ่อยหนุ่ยมาดิแม่ มานี่ หาหลงมา หลงมากินกุ้งแล้ว มาแล้วมา มานี่มา มาเร็ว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  เออมานี่มาลูกมา มานี่มาเออมานี่มา บินไปไหนแล้วมานี่ มาข้ามมาข้ามมา เออข้ามมาเร็วเร็ว เออเออข้ามมา มาแล้วครับเจ้าหลง ให้เลยให้เลย มาหลงมา มาแล้วครับเจ้าหลง เออน้ำมันเต็มฝั่งกินไม่ได้นะเออนี่ครับ กี่ปีแล้วนะแม่ กี่ปีแล้วนะอยู่กับเราเนี่ย เนาะ ไอ้นั้นมันหลุดไปแล้วอ่ะแม่ ปลอกขาที่ผมใส่ไว้อ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ ไม่มีแล้ว ปลอกขาที่ใส่ไว้ไม่มีแล้วน่ะ อืมมันน่าจะกรอบแล้วมั้ง หาหลงมา เจ้าบุญหลง ของแม่ที่เลี้ยงไว้ครับ เอฟ ซี หลายท่านที่ถามเนาะ กินกับมือเลยนะครับไม่ได้โยน นะครับ ทุกปีครับน้องจะมาทุกปีเลย นะครับช่วงเวลาน้ำเต็มฝั่งนะครับน้องเขาก็จะมาทุกปี นะครับเพราะว่าหาหากินเองไม่ได้ครับ นะครับเคยช่วยเขาตั้งแต่เขาจมน้ำแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่อย่างแบบนี้ครับนานๆถ้าน้ำเต็มฝั่งน้องหากินไม่ได้ก็จะนะครับบริเวณนี้น้ำช่วงนี้น้ำมันเยอะครับ เนาะ นะครับ เอฟ ซี หลายท่านถามหาว่าเจ้าหลงยังอยู่ไหมยังอยู่นะครับนี่ มามามากินแล้ว กินให้มันอิ่มแล้วก็ไปนอนเลี้ยงลูก มามา จุ่มน้ำต้องมีน้ำให้เข้าด้วยนะครับนี่ มาลงมา อิ่มแล้วมั้ง อ่ะอ่ะ หลายตัวอิ่มแล้วมั้ง เอาโยนโยนเลยโยนเลยโยนเลย ไปเลย อืมโยนไปเลย อิ่มอ่ะอิ่มแล้วล่ะ อืม นี่แหละยังอยู่ ไปสู้ บินมานี่ ไปแล้วครับ นะครับ ก็จะแบบนี้แหละครับพอน้องอิ่มก็เวลาหิวหากินเองไม่ได้ก็จะบินมาขอ นะครับแล้วก็ให้ครับซื้อไปให้ อืมนี่ครับเป็นกุ้ง กุ้งขาว นี่ครับ ได้นะ นี่แหละครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ถามมา อิ่มอิ่มแล้ว เออ เออนะครับเขาจะบินมาเกาะนี่ครับ แต่แม่เขาจะซื้อกุ้งไว้ให้ นะครับนี่ครับบริเวณน้ำเต็มฝั่งครับน้องก็หากินเองไม่ได้นะครับก็จะมาขอที่บ้านนี่แหละนะครับ เมื่อก่อนเขาจมน้ำอยู่นู่นครับแล้วก็ช่วยเข้ามา เข้าทุกวันเนี่ยครับก็ไปมาหาสู่กัน นะครับโอเคนะครับ